ใช่ค่ะ
หรือว่าเข้ามาได้
วันนี้คอลเลกชันวันนี้ไงคะดู
คอลเลกชันวันนี้เป็น Taste of Summer ค่ะ ก็มาในลุคสดใส เป็นน้องส้ม น้องเลมอน แล้วก็มีลาย monogram ที่เป็นสีใหม่
อย่างที่ใส่ตอนนี้คือปลื้มปริ่มยังไงคะ
ต่อ
ชุดนี้อาจจะไม่เหมือนชุดที่ insert ตอนนี้ในข่าว แต่ไม่เป็นไร เพราะเราเป็นอีกลุคหนึ่งเพื่อความจึ้งของข่าว
เออ
คนจะได้งงว่า อ้าว คนเดียวกันไหม
เออตอบโจทย์
เปลี่ยนแค่ชุดนะ ชุดแค่เปลี่ยน
ผมหน้าไม่ทันจริงๆ โดนเรียกมาสัมภาระ
ตอบโจทย์ความแซ่บเนาะ
ตอบโจทย์ตอบโจทย์ค่ะ
เออ
เออเหมาะสำหรับ
เอาฝาก
summer นี้
เหมาะสำหรับซัมเมอร์นี้แล้วก็โอ้ยที่สำคัญนะคะ มีคอลเลกชันสำหรับน้องหมาด้วย ถ้าใครชอบก็มา
อ๋อ
เบิ้ล
ดูกันได้เลยซื้อครบ
ใส่เป็นแพ็คคู่
6,000 ได้ผ้าขนหนู ซื้อครบ 3,000 มีสิทธิ์แลกซื้อเก้าอี้ที่แบบเก้าอี้ beach นี่ขายสุดๆเลย
ขอบคุณเจ้าฝ่ายการตลาด
เฮ้ย
ด้วยกัน
ตั้งใจฟังเพราะว่าอยากได้
เอออ๋อ
ค่ะ
อ่ะ
อ่ะแย่งกันเลยแย่งกันเลย
อ่ะล่าสุดเพิ่งไปออกรายการมา
ที่ไปออกรายการ
กับทางพี่ติชาใช่ไหมฮะ
ใช
เอ่อแบบอู้
พูดถึงเรื่องมัน
เราแบบแซ่บเวอร์
เรื่องบน
จริงเห
อย่างเงี้ย
เตียงกันไปเลยทีเดียว
รอ
เออ
เจอดราม่าเหรอ
ไม่ไม่
ไม่ดรา
มาพูดก่อน
ไม่
ม่า
พูดยังไม่เข้ายังไม่เข้า
มันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยได้ยิน
นึกว่าเจออีกแล้วเหรอ
เหมือนแบบว่าคนอาจจะไม่เคยเห็นดิชาพูดเอ้ยดิชาว่ะแพรวา
เออ
เฮ้ย
พูดในลุคนี้พี่ติอ่ะ
ในมุมนี้ในมุมนี้
ในมุมนี้
เออ
เออ เราก็รู้สึกว่ามันพูดได้ เพราะว่าสังคมเราเปิดกว้าง เป็นแบบ culture ฝรั่ง
อืม
เจอฝรั่งกลัวคนจะ
culture ฝรั่ง
เหมือน
มองลุคเราเปลี่ยนไปไหมพอแบบ
ไม่นะด้วยอายุเราแล้ว เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันเลยวัยที่แบบ มันต้องผ่านการเรียนรู้มาเยอะมากแล้วแหละ
อืม
ก็ถือว่าเป็นเพศศึกษา001หรือมันเลย01ไปแล้ว
เออจริง
บางส่วนก็มองว่าแพรวาเก็บกดหรือเปล่าที่ไม่ได้พูดเรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะ
คือเราไม่เคยพูดมันไม่เคยมีรายการไหนที่เราแบบซ้ำแบบนี้ไงใช่พอเป็นรายการติชามันรู้สึกว่าเออมันตรงโจทย์แล้วก็เราจะมาแบบ
เออ อืม
เพราะว่าครั้งที่เราเคยไปครั้งแรกครั้งหนึ่งแล้วไปเล่าเรื่องของเพื่อน ทุกคนคอมเมนต์บอกว่าไม่ใช่เรื่องของเพื่อนหรอกนี่แบบอ่ะได้งั้นพูดเรื่องตัวเองดีกว่า
อืม
เพราะว่าบอกว่าเรื่องของเพื่อนแล้วทุกคนบอกว่าคิดว่าเป็นเรื่องของเรา มันจะดูแรงมาหน่อยนิดนึง
อืมหรือว่าต้องเตรียมเรื่องไปเพราะว่ากลัวจะ
แสดงว่าเราก็
drop กับพิธีกรเพราะพิธีกร
เออ
เขามีเรื่องทุก
มาเต็ม
เอ
วัน
มาเต็มมาก
อ
ไม่หรอกแบบ ก็เฮ้ยแต่จริงๆแล้ว เออแต่พิธีกรอ่ะวันนั้นติชาก็ช็อตอยู่เหมือนกันเพราะว่าแบบอุ๊ยสองคนนี้มันเหมือนแบบ
อืม
แข่งเกมอ่ะ
อืม
ไม่คิดจะยอมแพ้ก็เลยมั้งจะตอบทุกคำถามเลย
เออ เออแต่พิธีกรยังอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ยังอยู่ติชาก็ยังอยู่ติชาก็นั่งช็อต
อืม
feel แบบ you ใจเย็นบางคำถามไม่ต้องตอบก็ได้ที่บอกว่าไม่เป็นไรอยากตอบ
อืม
จริงๆพอรายการออกไปแอบลุ้นไหมว่ากระแสตอบรับมาถึงเรามันจะเป็นยังไง
ไม่นะ เพราะว่าคิดว่าด้วยรายการติชาเพราะเขาเป็นแบบเขาทำมานานแล้ว target เขามันชัดเจน คนที่มาดูก็คือจะรับได้
อืมแต่ในมุมของแพรวาเองล่ะเวลาไปออกรายการพวกเกี่ยวกับเรื่องเซ็กเรื่องเอาเรื่องส่วนตัวมาพูดเรามันมี
แอบไปเช็คไหมว่า
limit แค่ไหนหรือว่าต้องเล่าแค่ไหนเพราะบางอย่างมันจะเป็นดราม่าว่าไม่ควรเอามาพูดไหมมันอยู่ในที่ลับอะไรอย่างเงี้ย
เราว่าก็เล่าเท่าที่เรารู้สึกว่ามันโอเคมันถึง limit แล้ว
อืม
เราจะมี limit อยู่ว่าอันเนี้ยมันจะเข้าขั้นที่ลับแล้วอีกนิดนึงก็คืออยู่ใต้เตียง
<laughs>
ก็คือเฮ้ยมันเยอะไปหน่อย
อืม
ใช่
เออแล้วมันกังวลไหมจะเล่าแล้วมันจะต้องมีเหตุการณ์มือเอ้ยมันจะเหมือนคนที่สามบุคคลที่สามเข้ามาอย่างเงี้ยมันต้องระวังแค่ไหน
ไม่ระวังนะ
ไม่ระวังระวังหน่อยก็ได้
หรอ หมายถึงว่าเขาจะเข้ามาในมุมไหน
ไม่หมายถึงเราเล่าไงแล้วมันต้องมีการพาดพิงถึงบุคคลที่สามหรือบุคคลที่
ไม่มีการพาดพิงไปถึงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมัน
แบบแฟนเราอย่างเงี้ยหรอ
อดีตเอออะไรเงี้ยเออ
อาจจะที่ผ่านมา
อ้าวเราก็ไม่ได้บอกว่าอดีตหรือปัจจุบันหรือว่าอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แสดงว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสถ้าคนแบบจะโยงแบบคนนั้นหรือเปล่าคนนี้หรือเปล่า
เปิดวาร์ปนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เขาเราทุกคนอยากโยงทำไมนะ
เอา
อยากทำไมนะ
คาดเดาไง
เลิกลักแล้วเลิกลักแล้ว
คาดเดา
ไม่คืออยากรู้ว่าทำไมถึงต้องโยงนะเราสอบแกดเชื่อมโยงหรือหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบบางทีมันเป็นเรื่องแบบประสบการณ์ที่ผ่านมาถ้าโอ้ถ้าโยงนะ
เออ
ถ้าสมมติหนูมีคนที่ไม่ได้เปิดอ่ะโยงไม่ถูกแล้วอ่ะ
<laughs>
โจทย์ใหม่อย่างเงี้ยทำไงอ่ะมันก็เลยแบบรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องโยงมันก็เหมือนมาแชร์ให้ฟัง
อืมพอแบบพากล้าพูดอย่างเงี้ยมันมีรายการในแนวเนี้ยติดต่อมาเยอะไหม
แต่ว่ารู้สึก
ก็ยังไม่มีอันไหนที่แรงเท่าของติช่ามาก่อนในชีวิต
จริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วใช่ไหมกับการที่แบบเราพูดเรื่องแบบนี้อยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ย
ไม่พูดถึง
ใช่
ค่ะ
ทำไมเหมือนตัวเอง
ก็พูดกับเพื่อน
เออ
มีพูดตัวเอง
เฮ้ย
อะไรอะทำไมถึงนะดูจริงจังกว่าใครเออ
เออ มันเป็นการเหมือนเม้าท์มอยกับเพื่อนเนาะ
เมามอยใช่ค่ะเมามอย
เออ เออแล้วคนปัจจุบันเขาว่ายังไงบ้างกับ
ก็ไม่ซี
เรื่องราวที่เราไปเผยแพร่
เฮ้ยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรอะค่ะ
เขาดูจบไหม
เขาดูโอ้ยเขาเป็นแฟนคลับโนหนึ่งเขาดูทุกรายการที่ไป
เออ
เอ้ย
ใช่เขาดูทุกรายการเพราะเลยบอกว่าดูเดี๋ยวนี้เพิ่มยอดวิวเดี๋ยวนี้
เออ
เขาไม่ได้ตกใจใช่ไหมที่เราแบบเผยตัวตนด้านนี้ออกมา
โอ้ยมันมีตัวตนมุมอื่นที่เขาตกใจมากกว่านี้แล้ว
อย่างเช่น
เราไม่ซีเรียสใช่ไหมกับการที่แบบว่าคอมเมนต์ว่าลบภาพแพรวาใสๆ
เออ
เออ
อันนั้นมันเป็น character ที่เราเล่นนะคะทุกคนตัวจริงเราก็ใช้ได้อยู่
เออ เออ
เฮ้ย เดี๋ยวนะแต่ตีความเขาใช้ได้ก่อนเอาเดี๋ยวหาคำใหม่ก่อนเดี๋ยวเขาไม่ใช้ได้มันดูน่ากลัวไปหน่อย
เออ
เราไม่ใช่เป็นสายแบ๊ว
เราเป็นคนปกติค่ะขายสวย
อ่า แล้ว
ธรรมดามนุษย์อย่างเงี้ยเหรอคะ
มนุษย์ทั่วไปเดินดิน
เออ
เออ
หาเงินหาเช้ากินค่ำ
อืม
ก็คือจะไม่เปิดตัวใช่ไหมคนเนี้ย
ก็
ไม่เปิด
ทำไมอ่ะ
ไม่เอา
หรือว่ามีหมอดูทักหรือเปล่าคะเลยแบบห้ามเปิดตัวถ้าเปิดตัวแล้วจะแบบ
โอ้ถ้าเป็นคำตอบแบบสวยๆก็หมอดูบอกว่าไม่ให้เปิดตัว
แล้วถ้าคำตอบ
แล้วคำตอบแบบแพรวาที่พัตเตอร์ นั่งอยู่ข้าง
ไม่อยากให้คนอื่นมาด่าเหนื่อยอะไรเงี้ยแบบ มันเบื่อดราม่าแล้วอะไรเงี้ยทุกคนโฟกัสงานเพราะว่าตอนนี้ทำงานประมาณ8วันต่อสัปดาห์ค่ะ
คือเขานอกวงการด้วยป่ะคะ
น้องวงการ
ก็เลยไม่อยากให้เขาโดนเพ่งเล็ง
ใช่ใช่เพราะเราคุยกับเขาแล้วเรียบร้อยว่าไม่อยากเปิดไหมเขาบอกว่าไม่เขาบอกว่าเขาก็ถามมาข้อดีข้อเสียเปิดแล้วเป็นยังไงหนูบอกว่าถ้าเปิดนะอย่างแรกเลยคือชื่อยูจะนำหน้าด้วยคำว่าไฮโซ
อืม อืมอืม
ใช่เขาเลยบอกว่าแต่เขาไม่ใช่ไฮโซ
ๆอืมอืม
หนูเลยว่าเอองั้นก็ไม่ต้องเปิด เขาบอกว่าเออก็ดี
แล้วเวลาไปไหนมาไหนกันนะถ้าสมมติ
อ่ะอ่ะถ้า
ไปปกติเลยค่ะ
มีคนเห็นถ่ายรูปอะไรๆ
ไม่ปลอมตัวนะไม่ปลอมตัว
ใช่ ก็มีคนเข้ามาขอถ่ายรูปตอนไปกับเขาเขาก็บอกว่า เดี๋ยวผมถ่ายให้ครับ
อ๋อ
<laughs> ก็รับบทตากล้องแล้ว
อ่า
เออเออ
ค่ะ
เออ
จริงๆในประสบการณ์ส่วนตัวถ้าการเปิดแล้วให้ทุกคนได้มารู้มันกระทบความรู้สึกไงหรือว่าดีกับเราหรือว่าไม่ดียังไงที่เรารู้สึกว่าไม่อยากเปิดดีกว่า
ดีหรือไม่ดียังไง
จริง ๆ ใน part relationship มันไม่ได้กระทบอะไร แต่สำหรับหนูหนูรู้สึกว่ากระทบตอนที่สมมติถ้า เราไปกันต่อไม่ได้ มันกระทบแน่นอน
อืม
เพราะว่า
อ๋อ
หนูว่าต้องรบกวนว่าพี่ๆคะหนูจะแถลงข่าวทุกคนมาหน่อยอะไรเงี้ยเหมือนหนูรู้สึกว่า
อ่า
เราคบกันสองคนเราแบบเราให้เกียรติที่จะแบบบอกทุกคนว่าเฮ้ยเราคบกันแต่ว่าสุดท้ายพอเราเลิกกันกลายเป็นว่า
เป็นเรื่องราว
เฮ้ยเราต้องมานั่งขอโทษทุกคนที่ทำให้ทุกคนผิดหวังทั้งที่
อืม
เราก็ผิดหวังเหมือนกัน แต่เราต้องมาขอโทษทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าเราไม่อยากจะแบบให้ความรักครั้งนี้หรือว่าครั้งไหนๆมันเป็นความหวังของใครแล้วอะไรเงี้ยให้มันเป็นความหวังของเราสองคนดีกว่า
นานยังคนนี้กี่เดือน
นานค่ะ นานแต่ว่าไม่ได้นับแหละ
ประมาณ
เพราะว่ามัน
อ่า
เหมือนแบบตอนนี้ก็คือวันเวลาก็คือ ล่วงเลยผ่านมานานมาก
อืม
เพราะว่าทำงานเยอะมาก
อืม
อืม
เขาก็คอย support มีความน่ารัก
เอาเหรอ
ใช่
อะไรยังไงบ้าง
คือคบตั้งแต่ตุลา
ใช่ ประมาณตุลา
ที่ไปขอพระแม่มานะ
ใช่ไปขอพระแม่มา
คือคนนี้ได้มาเพราะมู
มู
เทระไทยรัฐต่อเลย
ใช่ทุกคนฝากอย่างหนึ่งไหนๆก็เข้าเรื่องมูแล้ว ไม่ใช่พระแม่ลักษมีที่เกสรนะคะ
ที่ไหนคะ
วัดเทพมนเทียนค่ะเดี๋ยวขึ้นลิงก์เฮ้ย
ใช่
อ๋อ
ฝากลิงก์ YouTube ด้วยไหมคะแพรพัดนั้นมูค่ะ
<laughs>
เออ
ใช่จะได้ชัดเจน
เราเปิดลายแทงเรียบร้อยแล้วใน YouTube
เปิดลายแทงแล้ว เพราะว่าเพื่อนเพื่อนๆทุกคนมาบอกว่า เฮ้ยไปขอเราที่เกสรไม่เห็นได้เลยบอกว่าก็ไม่ใช่เกสร
ต้องเสาชิงช้านะ
อ่า
ใช่วัดเทพมนเทียน
อ่ะไปไปพอแล้ว
มาแล้ว
ไปไหนคะเฮ้ยใกล้นะใกล้นะ insert เลย
insert ค่ะ insert insert ค่ะ insert
ทุกคนจะไปขอ
เออ
วันไหนนะมันต้องมีวันไหนพิเศษมั้ยโอ้โห
ต้องแบบมีเทคนิคยังไงไหม
ไม่มีตอนหนูไปขอหนูเหมือนขอด้วยแบบ คือเราไม่ได้คาดหวังว่าท่านจะให้ทันทีทันใดเราแค่แบบ เออขอ แค่แบบขอด้วยจิตใจแบบ ขอจริง ๆ
อืมอืม
อืม
แบบขอจริงๆเลยใช่
ตั้งใจบริสุทธิ์
แต่ก็คือ list ไปแหละว่าอยากได้แบบไหน
แล้วต้องมีตั้งสเปคไหมหรือว่าบางคนเดี๋ยวนี้ก็ต้องมีเปิดรูปว่าอยากได้แบบอย่างนี้
เห็น list ไป เห็น list ไปหลายข้ออยู่
ใช่หนู list ไป เพราะว่าบางที คือเราไม่แน่ใจว่าเวลาเราขออะไรแล้วเราไม่ได้ list เผื่อเราได้ของที่ไม่อยากได้เหมือนเราจับฉลากแล้วเราแบบ
อ๋อ อ่า
เฮ้ยเรามีในใจว่าเราอยากได้ตุ๊กตาตัวนั้นมากแต่เราจับขึ้นมาได้ผ้าห่มอย่างเงี้ยเราก็แบบทำไมเราไม่ได้ตุ๊กตา
อ่า อ๋อ อ๋อ
เราก็เลย list ไปดีกว่าว่าอยากได้ประมาณนี้
ประมาณกี่ข้อนะตอนนั้น
เออ
โอ้ยหลายข้อชาวเน็ตก็ด่าอยู่ว่า ขอเยอะแล้วบอกว่า เอ้ามัน
แต่ได้ตามตรงติ๊กถูกทุกข้อมา
อ่าแล้วตรงไหม
ตรง
ทุกข้อเลยเหรอ
อุ้ย
ใช่
อ่ะพอ insert ไปไปไปรีบ
อ๋อ
<laughs>
อ่ะโอเค
ไม่ต่อสัญญากับสิ้นสุดสัญญากับไฮค่ะเกิดอะไรยังไงขึ้น
ใช่ค่ะ ไม่ได้เกิดอะไรคือเราทำงานช่วงนี้เราทำงานการแสดงเยอะมากจนเราไม่มีเวลาทำงานเพลงแบบเลย
อืม
แม้กระทั่งเวลาพักผ่อนเราก็น้อยเหมือนกันเฮ้ยใครเคาะคะฮัลโหล
อืม
เออ
ก็เรานั่นแหละเราไม่มีเวลาเราก็เลย อ่ะเราพักงานเพลงก่อน แต่ว่าทุกคนเข้ามาถามหมดเลยว่าเฮ้ยก็คือเลิกเป็นนักร้องเลยเหรอเพราะว่าทุกคนอ่านว่ายุติบทบาทศิลปินจะบอกว่าไม่ใช่ค่ะแค่ตอนนี้ทำงานการแสดงก่อนเพราะงานการแสดงคือแน่นแบบไม่ไหวไม่มีเวลาแล้ว
อืม อันนี้คือหมดสัญญาหรือเราขอ
หมดสัญญาค่ะใช่
จบสัญญาอ๋อ อืม
ก็คือยุติสัญญาคุยร่วมกัน
มันจบ
ใช้เวลาตัด
มันจบกันด้วย
ใช้เวลาตัดสินใจนานแค่ไหนฮะว่าในการแบบ
ก็จะ
โหจำไม่ได้แล้วอ่ะมันตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ
ไม่อยากเป็น อืม
มันจบกันด้วยดีใช่ไหมแพรวา
ใช่จบกันด้วยดีพี่ก๊อฟก็บอกว่าถ้าจะกลับมาทำเพลงเมื่อไหร่ก็บอก
อืม
ซึ่งหนูมีโปรเจกต์ไว้ในใจและอาจจะแบบปลายปีเลยลองให้งานแสดงทุกอย่างมันเคลียร์หมดก่อน
อืม
จะไปกับค่ายเดิมไหมหรือว่าแบบลองค่ายใหม่หรือยังไง
อาจจะต้องไปคุยอีกทีนึงค่ะหนูเพราะหนูรู้สึกว่ามันก็อาจจะไม่แฟร์กับค่ายเขาด้วยถ้าเราสมมติแบบทำแต่งานการแสดงแล้วเราไม่มีเวลาไปทำเพลงเลยอย่างเงี้ย
มันเสียดายไหมเพราะว่ามันเป็นความฝันอีกความฝันหนึ่งเราเลยนะกับการเป็นนักร้องอะไรเงี้ย
ก็เสียดายเพราะว่าก็ล้มลุกคลุกคลานสู้มาเยอะเหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไรเรายังมีไฟอยู่เดี๋ยวกลับมาทำ
แต่เราสามารถร้องเพลงเราได้ใช่ไหมหมายถึงว่า
ใช่ค่ะร้องได้
อืมอ่าโอเคเนาะ
เรียบร้อยโอเค
จบสวยโอเคค่ะ
happy ไปขอพระแม่ได้ค่ะ
ยินดี